สวัสดีจ้า กลับมาบ้านแล้วหลังจากที่ไปเจอเพื่อน เราก็จะมาเล่าเรื่องของเราต่อ ไปสมัครงานที่เอ็มโพเรียม แล้วไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งอยู่หน้าร้านที่เจ๊ได้ทำงาน ฝึกงานพิเศษนี่แหละ พี่จะมาถามถึงร้านนั้นทำไมเขาบอกว่าพอดีจะมาสมัครงาน ไม่ต้องไปทำหรอกร้านนั้นน่ะ มาทำร้านหนูนี่แหละก็เลยว่าอ้าวร้านเธอรับคนเหรอเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะบอกผู้จัดการเขาให้สมัครอีกร้านนึงแล้วมาถามอีกร้านหนึ่งไอ้ร้านนี้ไอ้น้องคนนี้กลับจะให้เรามาทำงาน มันก็มีผู้หญิงสาวอีกคนออกมาจากในร้าน เขาก็มาถามว่า พี่เจ๊มีปัญหาอะไรมาถามอะไร น้องคนนี้เขาบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเราก็จะมาสมัครงานนวด ฉันก็เลยบอกให้เขามาทำที่ร้านเรามานี่มานั่งคุยนี่มีสตรอเบอรี่นะ คุณแม่สามีเขาซื้อมาให้เขารู้ว่าลูกสะใภ้ชอบ ลูกสะใภ้ก็ชอบกิน แม่สามีก็ชอบกิน บอกว่าให้ทำร้านนี้ แล้วผู้จัดการมาพอดีเลย น้องคนแรกที่เจอเนี่ยพี่คนนี้ก็จะมาสมัครงาน
เธอเขาบอกว่าเนี่ย
ร้านตรงข้ามนั่นน่ะ แต่ฉันชวนเขามาทำร้านเรา เดี๋ยวเธอลองทดสอบ test เขาซิว่าเขานวดเป็นไง จะรับทำงานไหม เพราะว่าร้านเราก็ต้องการคนอยู่ อืม เดี๋ยวลอง test ดูแล้วกันพี่ ลอง test ลองดูโหตอนนั้นตื่นเต้น มีคนไปสมัครงานใหม่ๆแหละผมแบบนั้นเลยอ่ะ อืม หวาน สตรอเบอรี่ อืม หวานดูหน้านี่อืม นิดนึง การกระ test มือ โอ้ยเจ๊ก็สั่น ท่าไหนเป็นท่าไหนก็ไม่รู้ เจ๊ก็จำไม่ได้หรอก มั่วไปหมดเลย ตอนนั้นรู้แต่ว่า สติสตางค์ไม่อยู่กับตัว ใครเคยเป็นบ้าง ไปสมัครงานนวดครั้งแรก หรือว่านวดครั้งแรกน่ะ สติสตางค์ไม่อยู่กับตัวแล้ว อาจารย์สอนบอกอย่างนี้อย่างนี้ เราก็นึกถึงแต่ step ว่าจะต้องเป็น step นี้ไป step นี้อะไรอย่างเงี้ย เวลานวด อาจารย์บอกว่า จริงๆอ่ะ ถ้านวดจริงๆ ไม่จำเป็นต้องตาม step หนึ่ง step สองที่อาจารย์สอนหรอก ก็คือเราท่าไหนไปก่อนก็ได้ แต่ให้จบให้ได้ตามที่เขาสอนมาแล้วให้ครบถ้วนแค่นั้นเอง ที่สำคัญคือต้องให้ลูกค้าสบาย ให้ลูกลูกค้าผ่อนคลายได้นวดกับเรา ไม่ใช่ว่า นวดกับเราเหมือนแบบเฮ้ยอินนี่มันทำอะไรของมันวะ ท่านี้ไปท่านี้ยึกยักยึกยักแบบเวลานวดมันต้อง smooth ต้องให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยสบายจังเลยนวดกับคนนี้เออ แบบนี้ไปอย่างนี้คือสัมผัสได้ตลอดมือนี่ห้ามปล่อยลูกค้า คือเป็นการนวด อาโรมานะพูดถึงถ้านวดไทยเราก็จะตาม step นวดไทยอะที่บอก นวดไทยเจ๊ว่ามันจะแข็งแข็งมันไม่เหมือนนวดอโรมาเจ๊ชอบนวดอโรมาอโรมาเจ๊ว่ามัน smooth แล้วมันจะสัมผัสลูกค้าไปตลอดแบบมือนี้หลุดมือนี้ต่อ แบบมันจะต้องอยู่กับเขาตัวเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกดีอะเจ๊ชอบอย่างนั้นเจ้าของร้านมาหนูบอก เจ้าของร้าน ให้รับพี่ อ้าว ตกลงพี่นวดดีไหมล่ะ บอกตรงๆนะพี่ไม่ได้เรื่องเลยพี่นวดอะ ผู้จัดการบอกไม่ใช่เรื่อง <laughs> เอาพี่นวดไม่ดีแล้วรับพี่ทำไม ไม่เป็นไรหรอก หนูจะให้พี่ทำงานที่นี่ โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ดวงดีจริงๆ แล้วหนูโทรหาพรุ่งนี้ว่าเจ้าของร้าน รับไม่รับค่อยว่ากันเจ้าของร้านมาพอดี พี่จ๋าเขาเป็นเมียของนายตำรวจยศใหญ่ คนหนึ่งซึ่งมาเปิดร้านอยู่แถวเอ็มโพเรียมซอยสุขุมวิทนะรวยมาก เนี่ยพี่จ๋าเนี่ยพี่คนนี้เขามาสมัครงานอย่างนี้หนู test test เขาแล้วนะแบบเอามาเลยมาทำเลยแล้วเธอก็สอนเขาว่าร้านเรานวด แบบไหน step ไหนมันจะได้เหมือนกันหมดทุกคนจะได้ไม่แตกต่างว่าคนนี้นวดไปทางนี้คนนี้นวดไปทางนี้ไม่เอาคือนวดเป็น concept ร้านเลยว่า concept ร้านเราเป็นแบบนี้นะนวดอโรมาเป็นแบบนี้ นวดไทยเป็นแบบนี้ ผู้จัดการร้านบอกพรุ่งนี้พี่มาได้กี่โมงบอกเออ พี่บอกก่อนนะว่าพี่ทำงานเป็น เซลล์พี่จะต้องไปดูแลร้านค้าไปเข้า ออฟฟิศแปดโมงครึ่งทุกวันแล้วก็ออกจากออฟฟิศก็ประมาณเที่ยงหลังจากนั้นพี่จะต้องไปตามห้างที่พี่ดิวว่าวันนี้พี่จะไปห้างไหนห้างไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่จะเลิกงานประมาณห้าหกโมง ถ้าจะถ้าไม่มีจัดรายการแต่ถ้ามีจัดรายการวันไหนพี่จะมาไม่ได้นะพี่ต้องไปลงของจัดรายการกับพนักงานแต่ว่าเจ้าของร้านก็ใจดีมากพี่จ๋าบอกไม่มีปัญหาจ้ะอะไรอย่างเงี้ย แต่แล้วพี่จ๋าก็พูดถึงเลยนะว่าอ้าวแล้วตัว พี่แหม่มทำงานแบบเนี้ยแล้วมานวดกับจ๋าเวลานี้แล้วก็จะได้คิวได้อะไรพี่ก็ต้องเลิกงานประมาณเที่ยงคืนไม่เที่ยงคืนก็ต้อง เอ่อตีหนึ่งถ้าเกิดลูกค้าเลทอะไรเงี้ยแต่ร้านเขาจะปิด ไม่เกินตีหนึ่งนะประมาณนั้นแหละถ้ามีลูกค้ามาเป็นใหญ่เป็นต่างชาติ ให้พี่มีแหม่มนอนที่ร้านเขาได้เลย แล้วก็เช้ามาก็เอาชุดทำงานมาเผื่อแล้วก็อาบน้ำที่ร้านแล้วก็ไปทำงานได้ พออีกวันหนึ่งเขาก็ให้เราเข้าคิวรับลูกค้าเลยสามีคู่ภรรยาเป็นฝรั่งคู่แรก เจ๊ก็นวดคู่กับน้องอีกคนนึง ซึ่งเข้าคู่กันน้องคนนี้เขาก็นวดเขาก็ไม่สนใจเลยเราแต่ว่าผู้จัดการบอกว่า พี่ต้องดูคนนี้นวดนะพี่ดูแล้วเขาพี่ก็พี่ก็ตามเขาเป็น step เราก็ดูเขาเขาไปขึ้นหลังเราก็ขึ้นหลังเขาลงขาแล้วก็ลงขาเขานวดเอ่อแบบสไลด์เราก็สไลด์เขานวดแบบไปยกขาขึ้นเราก็ยกขาขึ้นคือนวดไทยให้ลูกค้า อ่า ผ่านไปได้ด้วยดี ได้ทิปคนละหนึ่งร้อยโอ้เป็นอะไรที่แบบเฮ้ยดีอย่างนี้เลยเหรอตอนนั้นหน้าเงินไงเห็นเงินไม่ได้ <laughs> ทำอะไรก็ได้คือได้เงินแล้วดีใจอ่ะ จะแบบ เหนื่อยไม่เหนื่อยนี่ไม่รู้นะไม่รู้จักคำนั้นเลยนะบอกบอกตรงๆว่าคือทำทุกอย่างเพราะตอนนั้นเลี้ยงลูกสองคนเลิกกับสามี เอาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ทำหมดวันหนึ่งนวดอโรมาคู่กันอีก ก็ได้ลูกค้าผัวเมียเหมือนกันก็ได้ทิปคนละสองร้อย ก็โอ้โหเป็นอะไรที่มีความสุขมากตอนนั้นมีความสุขกับงานไม่รู้จักว่าเออเช้ามาจะต้องตื่นเช้าไปเข้าออฟฟิศแปดโมงแปดโมงครึ่ง จะต้องมาทำงานต่อที่ร้านนวดนอนตีหนึ่งตีสอง นอนมาทั้งชุดนอนบอกตรงๆเลยว่าน้ำก็ไม่ได้อาบกันอยู่กันสองคนสามคนที่ร้านอ่ะไม่ได้อาบนอนเช้ามาเจ๊ก็อาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดเข้าออฟฟิศ เป็นอะไรที่ทรหดมากชีวิตตอนนั้นแต่ว่ามีความสุขสนุกกับงานกลุ่มเนี้ยที่ว่าชวนทำงานร้านเขาตั้งแต่แรกคนที่หนึ่งที่ว่า เจอหน้าร้านแล้วคนที่สองที่ออกมาจากในร้านและผู้จัดการร้านสามคนเนี้ยเขาเช่าห้องอยู่ที่ ซอยอุดมสุข มีวันก็นวดกันเลทอย่างเงี้ยแหละดึกเขาก็บอกว่าพี่ไม่ต้องนอนร้านหรอกพี่ไปนอนบ้านหนู เพราะว่าพรุ่งนี้เจ๊ไม่ได้ทำงานใช่ไหมมันเป็นเสาร์อาทิตย์แต่ว่าพวกเขาจะต้องมาเข้างานกันแต่เจ๊ได้หยุดเจ๊ไปนอนกับเขาเจ๊ก็บอกจะดีเหรอเขาบอกไปเหอะไปนอนกับพวกหนูนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปง่ายนะเจ๊ก็ไม่ได้มีภาระอะไรอ่ะมีลูก
ใจง่าย
แล้วก็มีลูกสองคน คนเล็กก็ไปอยู่กับญาติ ทางสามีเขาดูแลให้ถึง จบมสามแล้วค่อยมาอยู่กับเจ๊แต่คนโตนี่อยู่กับเจ๊ เลิกกันตั้งแต่ลูกสาวสิบขวบลูกชายหกขวบ เจ๊ก็ทำงานที่ บริษัทแล้วก็ทำที่ร้านนวดนี่ด้วยสองอย่างก็ส่งลูกสองคน ไปนอนกับเขาแล้วทำให้เจ๊รู้ เว็บไซต์หาคู่ จากกลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้ เว็บไซต์หาคู่ครั้งแรกที่เจ๊รู้จักก็คือ เว็บ Yahoo น้องเขาก็สมัครให้ เจ๊ก็บอกว่าเจ๊ไม่อยากได้หรอกเจ๊ปวดหัว เจ๊ทำงานเข้าออฟฟิศกันทำที่คอมอยู่แล้วแล้วก็มานวดที่ร้านเจ๊ก็เพลียแล้วเขาบอกไม่เป็นไรพี่ลองเล่นดูก็เหมือนพี่ได้ฝึกภาษาฝึกกับเจ้าของภาษาได้นะพี่ไม่ต้องไปเสียเงินเรียนกับเจ้าของภาษาพี่สามารถคุยได้เลยกับทางไอ้ คอมพิวเตอร์เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนั่งคุยกันอย่างเงี้ยเจ๊ก็บอกอ่ะอ่ะโอเคก็ดูน้องก็คุยคุยเออก็เจอ ดีเจอไม่ดีไม่ดีน้องเขาก็ลบออกไปก็คือเขาก็จะไปคุยคนที่ดีๆ คือคุยดีๆก็คือหมายถึงคุยกันธรรมดาไม่ใช่เป็นคุยในทางที่สอทางที่ไม่ดีเขาก็ไม่เอาเขาก็จะตัดออกไปเจ๊เองก็อ่ะลองเล่นลองคุยดู ก็ไม่เก่งภาษาเราตอนนั้นน่ะก็คือเราไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหมส่วนใหญ่เราก็คุย <laughs> เราก็ไม่ได้เจอต่างชาติใช่ไหมคะหลังจากนั้นเจ๊ก็ไม่เคยคิด ว่าจะมีแฟนต่างชาติหรืออะไรที่เลิกกับสามีอ่ะ แล้วก็มาได้รู้จักเว็บยาฮูเจอไม่ดีอย่างว่าแหละเจอไม่ดีเจ๊ก็ไม่คุย
ก็เจอดี
เจ๊ก็ผ่านเจอดีเจ๊ก็คุยเจ๊จะคุยไม่เยอะเพราะว่าเจ๊จะง่วงนอนมากกว่าจะเพลียคิดดูทำงาน กลางวันอ่ะแล้วมันไม่ได้ทำงานสบายนะขึ้นรถลงเรือไปห้างนู้นลงห้างนี้บางทีมีจัดรายการที่ออกต่างจังหวัด เราต้องใช้สมองทุกอย่างทำอะไรก็ใช้ ลงกับคอมพิวเตอร์แล้วก็เอกสารลูกน้องตอกบัตรดูเอคิดบัตรตอก สั่งของสินค้าให้ลูกค้าขึ้นไปสั่งของให้พนักงานขึ้นไปข้างบนสต็อกอะไรอีกโอ้ยไปเคลียร์ของอีกเนี่ยมีจัดรายการโอ้โห บน store แหละจัดของจัดอะไร ก็คุยไม่นานเจ๊ก็จะส่วนใหญ่จะนอนเฝ้าหน้าคอมพิวเตอร์มากกว่าเพื่อนก็เล่นไปเจ๊ก็นอนหลับอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงหน้าคอมก็ไม่ไหวละ ก็เลิกเล่นไปพอเลิกเล่นไปเพื่อนๆกลุ่มนี้ก็ยังเล่นเหมือนเดิมเจ๊ไม่ได้รู้จักสามีทางเว็บไซต์พวกนี้นะ บอกไว้ก่อนแต่ว่ารู้จักเว็บไซต์หาคู่จากเพื่อนๆกลุ่มนี้แหละจาก Yahoo แล้วก็มาไทยเลิฟลิงก์พวกเนี้ยเล่าย่อมาเลยว่าก็ขึ้นมาอยู่ ที่เมืองนอกนี่แหละ เยอรมัน มาอยู่กับสามี ได้เกือบสามเดือนก็ไปลงทะเบียนเรียนมันก็หกเดือนถึงได้เรียนภาษาต่อที่นี่ แล้วเราก็บอกว่าเราอยากทำงานเราอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็เบื่อสามีก็บอก ทำงานอะไรเราก็เล่าให้ฟังอย่างที่บอกร้านนวดเขาบอกเธอไม่เคยนวดเราก็บอกว่าฉันเรียนมาตั้งนานแล้วนะก็เอาใบมาให้เขาดูเขาตกใจโหเป็นสิบปีที่เจ๊เรียนตรงนี้มา มีใบทั้งนวดอโรมาทั้งทุกอย่างเจ๊มีหมด เจ๊ก็ไป ร้านไทยซื้อของไทยแล้วก็ไปเจอผู้หญิงไทยคนหนึ่งแต่ผู้หญิงไทยคนแรกที่ว่าเจอที่สามีแนะนำให้รู้จักทาง ทางกล้องอะไรน่ะ เราก็เจอแหละแต่ว่าอย่าเพิ่งไปพูดถึงเขาเพราะว่าคนเนี้ยเขามีช็อตเด็ดเยอะเดี๋ยวจะต้องเล่าคลิปต่อไปให้ฟังอาเป็นว่าอาไปรู้จักผู้หญิงไทยคนของร้านไทย เล่าให้เขาฟังว่าเราอยากทำงานเขาบอกมีรู้จักอยู่คนนึงเขาเพิ่งเปิดร้าน พี่ไปทำไหมเดี๋ยวเขามาที่ร้านหนูได้แหละ เออหนูจะแนะนำให้รู้จักบอกพี่มาทำร้านหนูนะเนี่ยหนูทำคนเดียวหนูเพิ่งเปิดได้อาทิตย์กว่าๆเองเราก็วิดีใจเราก็ได้ไปทำกับเขา พอไปทำกับเขาเขาก็นวดไม่เก่งนะน้องคนเนี้ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขามาที่นี่กับแฟนเขาใหม่ๆเขาก็ไม่ได้เป็นนวด ไม่ได้เรียนนวดมาด้วยแล้วก็ไม่มีใบประกาศไม่มีอะไรเหมือนเจด้วยซ้ำ step นวดอะไรเขาก็ไม่มีคือไม่เหมือนอย่างที่เรานวดอะเราทั้งมี step นวดมีทั้งมีประสบการณ์ที่ไทยมา หลาย หลายอยู่เพราะเราก็ทำเอ่ออยู่ร้านนั้นประมาณ เกือบปีนะที่เจทำอะทนอดหลับอดนอนแล้วตอนหลังร่างกายเจ๊แหม่มไม่ไหวเจ๊แหม่มก็เลยไม่เอาไม่ได้ทำแต่ก็มีไปทำบ้างบางครั้งถ้าเขามีลูกค้าพิเศษเขาเรียกไปเพื่อจะได้ตัวเองไม่ลืมท่าแล้วบางทีอาจารย์เรียกไปช่วยสอนนักเรียนเจ๊ก็ไปช่วยสอนนักเรียนให้อาจารย์อาจารย์ก็ให้พิเศษ มันก็จะได้ฝึกตรงนี้ไปในตัวมาตลอด พอมาทำที่นี่น้องเขาก็ไม่ได้เก่งนวดเท่าไหร่แต่เขากลับไปเรียนนวดที่ไทยแล้วก็เอาใบมาเปิดร้าน เพราะเขาไม่เห็นเจ๊แหม่มนวดท่านี้ท่าโลมาท่าอะไรเขาบอกว่าทำไมพี่นวดท่าโลมาได้แบบนี้แบบนี้นี่เอาก็พี่เรียนมาเนอะแล้วก็ได้เรียนอีก step หนึ่งก็คือเขาส่งไปเรียน ของอ่าทางสมาคมสามประเทศน่ะแล้วเจ๊ก็ได้ใบสมาคมของสามประเทศนั้นมา ด้วยก็คือเรียนพวกอโรมา Swedish อะไรพวกเนี้ยอีก step หนึ่งจากที่เรียนมา พอทำงานนวดที่นี่มันก็อย่างว่านะฝรั่งก็ตัวใหญ่มากเลยเจ๊ไม่เคยนวดมาโหแบบ กดเนี่ยนะตัวเจ๊เองนี่ถ้าจะดีดออกมาเอาง่ายๆว่าเนื้อมันนี่แข็งปึ๋งเลยอะ เออแรกๆแล้วก็นวดก็โอเคสนุกสนานพอตอนหลังโอ้ยเริ่มจะไม่ไหวละแขนก็เริ่มจะล้าวจะปวดไม่ไหวหลังก็เริ่มจะไปไอ้เจ้าของร้านนวดก็หูอื้อลมออกหูวูวูวูมีอยู่วันหนึ่งลมออกหูเขาเขาจะจะเป็นลมเขาก็เลย บอกพวกนี้เขาคงเปิดร้านไม่ได้เขาคงจะต้องปิดร้านแล้วก็ไปหาหมอก็บอกอ่ะก็ปิดร้านไม่ได้ไปทำตั้งแต่เช้าอะไรไม่ใช่นะถ้ามีลูกค้าเขาจะบอกเลยเลยว่าวันเนี้ยมีลูกค้าเวลานี้เวลานี้นะพี่มาเจ๊จะไปตามเวลาที่เขาบอกเท่านั้นเองไม่ได้ไปอยู่ทั้งวันที่นี่ถ้าเราไปอยู่ร้านทั้งวันเขาจะต้องให้เงินเรานะไม่เหมือนเมืองไทยนะเราต้องไปรอคิวใช่ไหมเมืองไทย เราได้นวดชั่วโมงไหนเราถึงได้เงิน เปอร์เซ็นต์ตอนนั้นแต่ว่าที่นี่ไม่นะ ที่นี่เราจะ มีดีลกับลูกค้ามีทำมีนก็คือมีนัดของลูกค้าจะนัดไว้เลยว่าลูกค้าจะมากี่โมงแล้วลูกค้าคู่หรือไม่คู่แล้วแต่เจ้าของร้านเขาจะให้เรานวดไหมถ้าเขาไม่ไหวเขาให้เรานวดแต่ถ้าเขาไหวเขาก็นวดของเขาถ้ามีคู่ลูกค้าคู่ถึงให้เราไปนวดกับเขา เขาก็ไปหาหมอแต่เขาก็เสียดายลูกค้าเขาก็ให้เจ๊มาดูแลร้านให้เขาแทนหนึ่งวัน โดยที่เขาไม่ได้จ่ายเจ๊นะเจ๊ก็อ่ะ ใจแลกใจนะเจ๊ก็ไปเฝ้าร้านให้เขาจนถึงเขากลับจาก หาหมอ เจ๊ก็ได้นวดสองชั่วโมงวันนั้น ก็คือซื้อใจเขาอะเขาก็ดีนะเขาไม่ใช่เขาไม่ดีเขาเป็นคนดีมากพอผ่านไปได้ไม่นาน มันไม่ไหวอะเจ๊ก็รู้สึกเจ๊ปวดแขนมากแล้วมันล้าวไปหมดน่ะคือเหมือนเราจะเป็น tennis elbow น่าจะเป็น tennis elbow ก็ไปหาหมอตรวจเข้า เอ็ม อาร์ ไอ หมอบอกว่าเป็น tennis elbow นะต้องหยุดพักการนวด พอเจ๊หยุดพักการนวด ไม่ได้ไปช่วยเขานวดแล้วช่วงนั้นเขาหาคนนวดด้วยไม่ได้ใช่ไหมเขาก็เหมือนมางอนงอนปั้นปึ่งใส่เราอะเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมางอนให้เราก็เราเป็นแบบนี้จะให้เราทำไงที่เขาป่วยอะเรายังไปเฝ้าร้านให้เขาเลยใช่ไหมไม่ได้คิดอะไรด้วย แล้วมีอยู่วันนึง เจ๊ก็ นั่งรถไฟ กลับบ้านเนี่ยแหละตอนแรกก็สามีไปรับไปส่งสามีก็บอกว่า ไม่ไหวถ้าไปรับไปส่งบ่อยๆแล้วเจ๊ต้องเรียน ขับรถที่นี่ก็คือเอาไปขับขี่แต่เจ๊ขับรถเป็นตั้งแต่อยู่ไทยมาแล้วนะ มีใบขับขี่มีอะไรมาแล้วแหละ สามีก็ให้ขับได้อะไรได้ แต่ว่าบางทีสามีก็มาส่งบางทีเจ๊ขับรถสามีมาเองเพราะช่วงนั้นเจ๊มายังไม่ถึงหกเดือน ถ้าภายในหกเดือนน่ะ เจ๊สามารถขับรถได้โดยไม่ต้องมีใบขับขี่ของที่นี่ใช้ของที่ไทยรับรองได้เลยนะต่างประเทศนะดีขนาดไหนเห็นไหม แล้วมีอยู่วันนึงวันนั้นเจ๊ก็ไม่ได้ขับรถไปแล้วสามีเอารถไปใช้พอดีเขาต้อง ไปทำงาน อีกสาขาหนึ่งของเขา เจ๊แหม่มก็นั่งรถไฟเขาก็สอนนั่งรถไฟแหละเจ๊แหม่มก็นั่งรถไฟ ไปกลับสองสามครั้งละก็โอเคเราก็เป็นเองอะไรเองเรียนรู้เองอะไรเองทุกอย่าง แล้วก็มีอยู่ครั้งนึงก็นั่งรถไฟ กลับบ้าน นวดเสร็จเวลานี้ใช่ไหมเราต้องดูว่าเรานวดเสร็จทุ่มนึงอ่ารถไฟมันจะมาทุ่มสิบห้าหรือทุ่มสี่ห้าเราต้องเตรียมตัวก่อนประมาณสิบห้านาทีแล้วก็เดินไปที่สถานีรถไฟ มีวันหนึ่งเจ๊ก็ไปรอรถไฟ เอ๊ะ แป๊บเดียวเองอ่ะมันเราต้องรอสิบห้านาทีใช่ไหมรถไฟที่จะผ่านบ้านของเจ๊แหม่มเนี่ยมันก็จะมาแต่วันนั้นพอมายืนรอได้ประมาณสิบนาทีหรืออีกห้านาทีรถไฟเจ๊จะมามันก็มีรถไฟขบวนหนึ่งมา เจ๊ก็เห็นมันว่าเขียนว่าไปคือผ่านบ้านเราอ่ะคือพูดง่ายว่า เขียนจังหวัดที่มันผ่านบ้านเราอย่างมันต้องจอดอยู่แล้วใช่ไหมเจ๊ก็คิดอย่างนี้ เจ๊ก็ขึ้นไปเลยแล้วว่าดีใจจังเลยมาก่อนห้านาทีวันนี้ได้กลับบ้านเร็วห้านาทีก่อนห้านาที พอขึ้นไปปุ๊บแค่นั้นแหละมันมีเซนส์รู้สึกว่ามันไม่ใช่ละฉันขึ้นรถไฟผิดแน่ๆพอกำลังจะ เปลี่ยนใจลงรถประตูมันปิดแล้วพอมันปิดมันวิ่งยาวฟูดเลยสถานีบ้านเจ๊แหม่มไปเข้าตัวเมืองใหญ่ อันนี้ช็อตเด็ดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วเดี๋ยว มันยาวละ เราค่อยเล่าคลิปต่อไปนะ วันนี้ก็ขอหยุดอยู่แค่นี้ คราวหน้ามาต่อคลิปนั่งรถไฟผิดขบวนแล้วเกิดอะไรขึ้นสามีทำยังไงที่บ้านวุ่นวายกันขนาดไหน เพราะอะไรถึงวุ่นวาย สาเหตุมาจากอะไร คลิปหน้าเรามาฟังกันขอบคุณนะคะหลายๆคนที่เข้ามาชมคลิปเจ๊แหม่มเล่าประสบการณ์ให้ฟัง ร้านนวดที่เยอรมัน แล้วคลิปหน้าเราติดตามกันต่อไปขอบคุณมากๆค่ะ ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ